สวัสดีทุกคน ช่วงนี้นะจักรวาลเมตาเวิร์ส <laughs> ไปไกลนะครับจักรวาลโลกเสมือนจริงที่เราตัวละครตัวของเราไปเล่นเป็นตัวละครในเกมเกมนั้นนะ โอ้ยผมก็ตกรถไปหลายตัว นะครับใครจะรู้ว่าไอ้ตัวนี้นะครับมัน จะ ไปได้ขนาดนี้นะครับผมก็คือ ตัวที่ชื่อว่า ILV ไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะมันคือ อีลูเวียมนั่นเองไปแล้วครับจะถึง 40,000 แล้วอีกนิดเดียวอีกอึบอึบอึบแต่เราไม่เข้าแล้ว <laughs> ไม่ไปแล้วไม่เอาแล้วอีลูเวียมมาผมก็เลยจะ สอนหรือว่าทำคลิปสาธิตการโอนเงินจาก Binance Smart Chain หรือ bsc ไปยัง ตัวของ FTX เพื่อจะซื้อ staratlas เป็น choice 2ของเรา choice 1เรากาไม่ทันแล้ว นะครับเราขอเลือก choice 2แทนแล้วกันนะครับผมสำหรับกรณีที่คนตกรถหรือคิดว่านี่คือคู่แข่งนักมวยที่สูสีจะขึ้นไปต่อยแข่งกันกับตัวของอีลูเวียมนะครับอนาคต
Miles, the station reported a distress signal last night.
ตอนนี้เขา อาจจะกำลัง ซุ่มซ้อมกันอยู่นะครับเพื่อ
They think it came from your dad's ship.
จะไปท้าชิงในอนาคตก็เป็นได้นะครับผม ผมก็เลยเขาว่าคิดว่า
The signal. It came from past the outer ring.
ผมจะทำเป็นทฤษฎีเงินหาย
How is that even possible?
ทฤษฎีเงิน หายคืออะไร
His ship has been reported missing for 20 years now.
ก็คือเราทำเป็น โยนเงินไว้ที่นู่นที่นี่แอบไว้ใต้หมอนใต้เบาะในซองลูกปืนใส่ในรองเท้า
Pretty sure he's not coming back.
หีบไห <laughs> ทำเป็นหายอยู่
We go there,
มาวันหนึ่ง
we might not come back.
เราเดินไป อาจจะ1 ปี 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 3 ปีก็แล้วแต่นะคุณก็ อุ้ยไม่มีเงินใช้แล้ว ทำไงดีวะ อ่ะ
This is going to change everything.
เดินไปหาเปิดหีบนู้นหีบนี้เผื่อจะเจอนะครับอาจจะเป็น สมบัติโบราณของคุณก็เป็นได้นะครับผมนี่คือทฤษฎีเงินหาย ที่เหล่าเศรษฐีเขาใช้กัน นะครับก็คือการ
They found out we have the map.
ไปฝากในธนาคารไปซื้อในที่ดินไป
They're gonna kill us for it.
ฝากใน
If that's the case,
อะไรก็แล้ว แต่ที่คิดว่า
there's only one thing we can do.
อนาคตมันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับผม นี่คือทฤษฎีที่เหล่าเศรษฐีเขาใช้กันมาสำหรับคนที่มีทุนน้อยเงินน้อยมาลองแบบนี้ก็ไม่เสียหายเผื่อว่า1 ปี 2 ปีหรือเกมออกมามันจะตุ้มต้ามโป้งป้างโผงผางเข้ามานะครับผมมาดูตอนนี้นะครับผมก็จะทำการสาธิตการ โอนเงินจาก Binance Smart Chain ไปยัง FTX นะครับเป็น Exchange ที่สามารถที่จะซื้อเหรียญของ staratlas ได้นะครับผม คุณอาจจะใช้วิธีการถือเก็บไว้หรืออาจจะไปซื้อยานเก็บไว้หรืออาจจะทำเป็นเงินหายโดยที่เป็น Exchange รองที่คุณไม่ค่อยได้เข้าใช้ก็ได้นะแต่ใครจะใช้เป็น Exchange หลักในการจะซื้อเทรดเหรียญก็ได้เหมือนกันนะครับผม Exchange นี้นะครับ มันเหมาะกับผมแหละเพราะผมไม่ค่อยเข้ามาดู <laughs> ผมก็จะทำการ เทรดมาดูนะครับ ส่งเงินมาดูอ่ะผมจะทำการส่งเงินจาก Binance Smart Chain มาทางนี้นะ นี่คือที่ไปที่มาของคลิปนี้นะครับผม อันดับแรกคุณจะต้องสมัครนะครับ FTX นะ เดี๋ยวอาจจะ สมัครจากลิงก์ผม มันจะมีอินไว้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ ถ้าไม่มีก็พิมพ์ตามนี้นะครับทุกคนนะ แล้วก็เข้าไปยังหน้าจอของที่เขาเรียกว่า wallet มาทำตามนี้ได้เลย แล้วพิมพ์คุณจะส่งเหรียญอะไรมา คุณจะสังเกต stable coin มันจะเป็นอย่างนี้เลย คือเหรียญชื่อมัน อันเดียวแบบนี้แหละครับ คุณก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝากนะครับผม นะ จะฝากเป็นในนี้ก็ได้ หรือจะฝากเหรียญคุณที่เป็น Binance มาเลยก็ได้นะ ก็หา BNB ผมขอฝากเป็น BNB นะ ก็กดตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่า BNB ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ หรือจะกดตรงนี้เลยก็ได้ เอาเลขเหรียญมากดเข้าไป แล้วก็หานะครับนี่ฮะ bsc ตรงนี้นะ ห้ามส่งผิดนะครับ ห้ามเอาตัวนี้มานะ อันนี้ก็กรณีที่ใครจะส่งก็คือจาก Binance Exchange มาฝั่งนี้ แต่ถ้าเราไม่อยากจะอ้อม เราทำกำไรหรือเรามีเงินอยู่ในตัวของ MetaMask ที่เป็น chain ของ bsc นะครับ แล้วก็ต้องเลือกอันนี้นะครับ Copy อันนี้นะ Copy ผมจะส่งมาสัก 0.5 BNB นะครับทำเป็นเงินหายกี่บาทวะเนี่ย ก็ 8,000 ได้มั้ง 8-9,000 เกือบๆนะ มาทำเงินหายสัก 5 BNB แล้วกัน นะครับ ผมจะ เก็บเงินนี้ไว้ประมาณก่อนเกมจะออกแล้วกันนะครับ มันน่าจะมูลได้นะครับ ส่งเลขเหรียญตรงไหม 2D 2 1F ใครอยาก test โดยการส่งหาผมแล้วก็พี่ใหญ่ลอง test หน่อย ผมส่งไปให้แล้วก็ยินดี <laughs> หยอกหยอก test กับเครื่องเองเนี่ยดีแล้วนะครับ 0.5 นะครับ 0.5 BNB ค่าแก๊สไม่เท่าไหร่นะ ส่งมาแล้วกดนะครับ ป๊าบนะครับ นี่ค่าแก๊สเท่าไหร่นะ ดูครับค่าแก๊ส 0.03 ตัวถูกนะครับถูกมากนะครับผม อยากรู้ไหมกี่บาทมาลองคำนวณดูไหมกดนะครับ กดนะครับ เดี๋ยวมันจะหายไปนะผมว่านะ อันนี้ขออนุญาตเข้าไปที่ตัวของ BNB ตรงนี้ มาดูกันค่าแก๊สเท่าไหร่กดเป็นบาทนี่ฮะ เกือบ 2 บาทเห็นไหม โอเค ต่อไป ก็ กด confirm นะ 0.5 รวมค่าแก๊สก็นี่ครับ ไป จะใช้เวลากี่นาที เดี๋ยวเราจะจับเวลาตรงนี้นะ คลิปนี้จะโดนตัดนะครับ พอเงินเข้าก็จะมาบอกว่าเงินเข้าเรียบร้อยคุณก็มาดูเวลาตรงนี้นะครับ เนี่ยเกือบจะ6โมงนะครับ เกือบ6โมงอีก1นาที6โมงนะ ทุกคน มาทำกันดูกัน นะครับ ทฤษฎีเงินหายมันเหมาะกับพวกเรามากนะครับ กรณีที่ใครนั่งทับมือไม่ไหว นะครับ ไปทำอะไรไว้ก็แล้วแต่แต่อาจจะจดคุณอาจจะจด ไอ้ exchange นี้ไว้ ในตัวของ seed phrase ที่คุณจดไว้ก็ได้นะ <laughs> แล้วเอาไปใส่ตู้เซฟทำเป็นเงินหายไปซะนะครับ อาจจะเป็น exchange ที่คุณ ไม่ได้ใช้บ่อยๆ แต่นี่เราต้องการจะซื้อตัวนี้นะ staratlas นะครับ เพราะว่ามันมี staratlas นี่มีกี่ chain ที่ขายอยู่นะ มาดูซิ กดตรงนี้นะครับ Police นี่ฮะแล้วก็มาดูข้างล่างใน CoinMarketCap ว่า Exchange ไหนที่ขาย staratlas อยู่บ้างนะครับผม นี่ฮะตามนี้ Gate.io นะครับ FTX Raydium นะครับอันนี้นะครับแล้วก็ Serum นะครับอันนี้พวกนี้ก็ไปซื้อกันได้แต่ FTX น่าจะดังสุดอยู่มั้งกับ Gate.io นะ อันนี้ก็เป็นตัวของ POI ตัวไว้ที่เราไว้ทำการ swap เหรียญนะครับอันเนี้ย Raydium เนี่ยนะครับนี่เหรียญก็ขึ้นมานะ staratlas อ๋อเร็วมากนะครับไม่นานเลยนะครับผม ไม่ต้องตัดคลิปก็ได้มั้ง นะกด F5 นะลองดูซิมายัง นี่ฮะ นี่278 ดอลลาร์มาแล้วนะครับแล้วผมก็เคยซื้ออันตัวเก่าไว้แล้วด้วยนะ74 ดอลลาร์นะครับเห็นไหม อ่ะมาลองมันจะซื้อได้หรือเปล่านะครับ กด convert เป็น Polis น่าจะไม่ได้นะ อ้าวได้ด้วยเหรอ Max นี่ 0.51 BNB นะครับ convert จ่ายค่าแก๊สอะไรเท่าไหร่ ฟรีเห็นไหมครับแม็กค่าฟรี ไม่จ่ายตังค์นะครับ convert ตัวนี้อ่ะกด ปั๊บกด F5 มาแล้วครับนี่ โอเค ได้มา46นะครับ46รวมกับของเก่าเนาะ รวมตอนนี้เป็น752ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวอีก1ปีข้างหน้าผมจะมาดูตามคลิปนี้นะว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ หลังจากเกมใกล้จะเปิดเรามาดูคลิปนี้กันนะครับผมสำหรับคนที่ทำตามคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแต่ไม่แนะนำให้เป็นการลงทุนก่อนจะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องตัดสินใจดีก่อนนะนี่ผมแค่แนะนำวิธีการนะครับเพื่อที่คุณได้ประยุกต์ใช้กับอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมองว่ามันสามารถทำได้กับคุณนะครับตามที่คุณถนัดนะ เพราะว่าทฤษฎีเงินหายเนี่ยใครๆก็ทำได้นะครับผมมันเป็นการที่ว่าเป็นวิธีการนั่งทับมือง่ายๆในการที่คุณจะได้ไม่ต้องไปนึกถึงมันนะครับอาจจะเมื่อใกล้คุณว่าเฮ้ยฉันไม่มีเงินแล้วฉันไปหาอะไรก่อนคุณไปเดินหาใน Binance ก่อน <laughs> อย่ามาเดินหาฝั่งนี้ถูกไหมนะครับ คล้ายๆว่าเอาไปตั้งไว้ไกลๆมือไกลๆเท้านะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนถ้าชอบยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้คลิปนี้มันไปถึงคนอื่นคลิปนี้มันได้กระจายส่งความรู้ให้ทุกคนนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับผม